เอ้า ทำไมดับอ่ะ โอ้เปิดไม่ติดอีก โอ้ยยังไม่ได้ save เลยอ่ะ
ไหน ขอดูหน่อย ทำไมไม่ติด ขอเวลาแป๊บนึงนะ
อืมงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนมาซ่อมให้ก็ได้
เรียบร้อย กู้งานที่เซฟไม่ทันให้แล้วด้วย
อุ้ย เก่งแบบนี้เดี๋ยวฉันมีรางวัลให้ อยากกินอะไร
ขอเนื้อ เอ ไฟ แล้วกัน
โอ้โห ของแพงเลยนะ
กันเขารีบกลับร้านหรือเปล่า
ไม่รีบหรอก
แต่พลอยต้องรีบทำงานไม่ใช่หรอ มามามารีบทำงานกันดีกว่า เดี๋ยวส่งไม่ทัน
พลอย งั้นฉันกลับก่อนนะ
อืม ไว้เดี๋ยวฉันแวะไปหาที่ร้านนะ รถเป็นไรอ่ะ เอ้า ทำไมดับอ่ะ
งั้นเดี๋ยวปิมลงไปดูให้ไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวโทรตามกันดีกว่า
กันอีกแล้วเหรอ เรียกช่างก็ได้มั้ง
กันมันซ่อมรถเป็น
ดีเนาะ เพื่อนคนเนี้ยทำเป็นทุกอย่างเลย
ฮัลโหลกัน
เรียบร้อย
ขอบใจมากนะแก แล้วนี่ทิ้งร้านมาอีกปะเนี่ย
อืม แกโทรมาตอนฉันอยู่ข้างนอกพอดีอ่ะ ดีนะเนี่ยที่อยู่ไม่ไกลกัน
มีแกและฉันอุ่นใจสุดๆเลย นี่ปิมรู้ไหมว่าร้านเนี้ยการมันออกแบบเองคุมงานเองหมดเลยนะ
อืม กันนี่ก็เก่งทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่แถมสูตรน้ำเนี่ยมันก็คิดเองหมดเลยนะครบเครื่องจริง
ถ้าครบเครื่องขนาดเนี้ยทำไมไม่ไปคบกับกันล่ะมาคบกับปิมทำไม
ๆปิม
อะไรอะไรก็กันเคยคิดถึงความรู้สึกของคนเป็นแฟนแบบปิมบ้างไหม
เราคุยเรื่องนี้กันหลายรอบแล้วนะ พลอยกับกันเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ
แล้วจะให้คิดยังไงมีผู้ชายเป็นเพื่อนสนิทแบบเนี้ย
ก็เพราะว่ากันเป็นผู้ชายไงพลอยถึงคบเป็นเพื่อนได้ พลอยไม่มีทางชอบผู้ชายอยู่แล้วปิมก็รู้เมื่อไหร่จะเข้าใจสักที
ผมเองกว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ ก็ใช้เวลาเหมือนกัน ผมกับพลอยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อนุบาลเลยครับ
โอ้ยเบื่อวันจันทร์ว่ะ
ไม่ต้องบ่นไปขึ้นรถ
ไป
เราสนิทกันมาก แทบไม่ห่างกันเลย
เฮ้ย อืม
หืม สาหร่ายจาบันกินกับไก่กระเทียมเข้าสุดๆเลยว่ะ
ใช่ไหมล่ะแล้วก็ไปซื้อกินเองได้แล้วนะตอนนี้เขามีโปรซื้อสองแถมหนึ่งอยู่
เออ กินของฉันทุกวันเลยนะแกอะ
ก็มันอร่อยนี่
พลอย
เดี๋ยวฉันมานะ
ถามจริงนะกันพลอยมันน่ารักขนาดเนี้ยแกไม่แอบชอบเพื่อนมันบ้างเหรอ
แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะพลอยเขาชอบผู้หญิง แกก็รู้นี่ พลอยไม่ได้ชอบผู้ชายซะหน่อย
ฉันไม่ได้ถามว่าพลอยอะชอบแกไหม ฉันถามว่าแกอะชอบพลอยหรือเปล่า
ไม่อะเพื่อนกัน ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมพูดโกหกความรู้สึกตัวเอง เพราะผมอกหักจากพลอยมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยิ่งอยู่ใกล้ชิดกัน มันก็ห้ามไม่ให้รู้สึกไม่เคยได้เลยสักครั้ง
แก ฉันทำรายงานไม่ทันอ่ะ ช่วยทำหน่อยดิ
เออเดี๋ยวทำให้ เอาดูเลย
ขอบใจนะแก แกนี้น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ถ้าแกเป็นผู้หญิงนะ ฉันขอแกเป็นแฟนไปนานแหละ
แล้ว คนแบบไหนเหรอที่แกชอบอ่ะ
อืม ฉันชอบคนเล่นดนตรีอ่ะ ยิ่งถือกีตาร์นะ โคตรเท่เลย โอ้โห ทำเป็นเท่ถือกีตาร์ เอามาจีบเด็กปีหนึ่งไง
เปล่า ช่วงนี้ก็แค่อินกับดนตรีโฟล์กซองเฉยๆอะ
อืม
ให้ฉันเล่นให้แกฟังสักเพลงไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากฟังเพลง เศร้าอยู่ อกหักว่ะ
อ้าวทำไมอะ โดนเทเหรอ
อืม อย่าตอกย้ำดิ จะร้องไห้แล้วเนี่ย
และนี่คือความสัมพันธ์ ที่ผมไม่เคยกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้เลยสักที แม้กระทั่งเข้าสู่วัยทำงาน ผมก็ยังได้ทำงานที่เดียวกับเธอ
พอทำงานแล้วอยากกลับไปเรียนเลยเนาะ ล้าโคตร
อืม ฉันว่า จะออกไปเปิดร้านกาแฟว่ะ
ๆเอาจริงดิ มันจะเสี่ยงไปหรือเปล่า
ก็ต้องลองดูไง ฉันเบื่องานบริษัทแล้วเหมือนกัน
งั้นฉันเอาใจช่วยแกแล้วกัน แกเก่งอยู่แล้ว
สุดท้ายแล้ว แม้ผมจะพยายามเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจพลอยได้เลยสักที ขอบคุณนะ
อืม ขอลองนะปิมฟังกันหน่อยเถอะพลอยก็มีแค่กันที่เป็นเพื่อนนะ
ถ้ามีเพื่อนทำทุกอย่างแทนแฟนแบบเนี้ยก็ไม่ต้องมีปิมก็ได้นะ
ไม่ตามไปง้อเขาหน่อยเหรอ
ถ้าฉันมีแฟนแล้วต้องเลือกระหว่างเขากับแก ฉันคงไม่เลือกเขาหรอก เพราะเขาไม่เข้าใจฉันเลยอะ
ฉันอยากให้แกคิดอีกมุมนะ ถ้าฉันเป็นปิม ฉันก็ไม่สบายใจเหมือนกัน ถ้าแกจะมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชาย เราห่างกันได้นะ ฉันไม่โกรธแกหรอก แกรักษาความรู้สึกของคนรักของแกดีกว่าเพื่อน
แกคือคนที่เข้าใจฉันที่สุดเลย ขอบใจนะเพื่อน อ้อนอะไรเนี่ย
วันนี้ไปหาคาเฟ่นั่งทำงานกันไหมเบื่ออยู่บ้านแล้วอะ
ได้สิ ไปที่ไหนดีอะ
ไปห้างไหม
ไปสิ
น่ารักที่สุดไป
สวัสดีครับ
ได้ครับเจ๊ ไปเก็บหนี้ของไอ้นิวยังวะ
ยังเลยวะ ไปหามันทีไรอะหนีตลอดเลย เดี๋ยวเจ๊บ่นแน่เลย
เอ้า เป็นอะไรอ่ะ
รถเป็นอะไรจ้าคนสวย
ไม่ได้เป็นไรค่ะ ฉันโทรตามช่างแล้ว ปิมขึ้นรถ
เอ้ยน้องสาวจะไปไหนรถเสียไม่ใช่หรอ
ปล่อยนะเว้ย
อืม เดี๋ยวพี่ช่วยซ่อมให้ อืม
ฉันนะ
ไปกับพี่ดีกว่าปะ
เฮ้ย อย่านะเว้ย
อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมา ปล่อยฉันนะ อย่าทำอะไรแฟนฉันนะ
อืม
เฮ้ย พวกเราอีกห้าคนถึงไหนแล้ววะ อ๋อ จะถึงแล้วใช่ปะ มีคนทำร้ายเพื่อนเราอะ
เมื่อกี้มันบอกว่าจะมาห้าคนใช่ปะ
เออ ไปดีกว่าวะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พวกแกเป็นไงบ้าง
นี่ โทรเรียกกันมาเหรอ
เจ็บมากไหม
ไม่เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวมานะ ช่างให้ไปดูรถอะ
เป็นไงบ้าง โอเคขึ้นหรือยัง
ก็ดีขึ้นแล้วแหละ ขอบคุณมากนะที่มาช่วยเรา
ปิมไม่ได้โกรธพลอยใช่ไหม ที่พลอยโทรตามเราไปอ่ะ
ไม่โกรธหรอก แต่ รู้สึกผิดมากกว่า รู้สึกผิดที่ตอนนั้นฉันไปตั้งคำถามกับความเป็นเพื่อนของพวกคุณ
เราเข้าใจความรู้สึกปิมนะ แต่เราอยากให้ปิมสบายใจ เพราะเรากับพลอยอ่ะไม่มีทางเป็นไปได้มากกว่านี้ ขอบคุณนะ
อืม แล้วทีนี้ใครจะช่วยฉันทำงานน่ะ
พลอย ฉัน เออ ฉัน
โอ้ยอะไรของแกเนี่ย
ฉันชอบแกว่ะ มันไม่มีทางเลยเหรอ ที่แกจะชอบฉันบ้างอะ
แกอย่าพูดอย่างนี้ดิวะ ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนมาตลอดเลยนะ
ขอโทษนะเว้ย ไม่รู้ว่าฉันพูดแบบนี้ไป แกจะมองฉันเป็นเพื่อนเหมือนเดิมหรือเปล่า
เฮ้ย เหมือนเดิมสิ ชีวิตฉันก็มีแค่แกคนเดียวนะที่เป็นเพื่อนอะ
เข้าใจละ แกไม่โกรธใช่ไหมที่ฉันพูดอะ
จะโกรธทำไมเล่า ขอบคุณนะสำหรับความรู้สึกดีๆ แต่แกเข้าใจฉันนะ
เพื่อนก็เพื่อนวะ
กันชอบพลอยจริงๆสินะ
ใช่ แต่เราถูกปฏิเสธไปแล้ว มันไม่มีทางที่พลอยจะมาชอบเราหรือว่าผู้ชายคนอื่นได้เลย สำหรับเราอ่ะ พลอยเป็นแค่เพื่อนสนิทแค่นั้นจริงๆ พลอยเคยบอกเราว่า เราคือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ลำดับที่ศูนย์ คือไม่มีโอกาสที่จะรักเป็นแฟนได้ แต่เป็นเพื่อนที่สำคัญที่สุดมากกว่าใคร
อ๋อแล้วทำไมต้องเป็นศูนย์ด้วยอ่ะ
เพราะถึงจะเป็นเลขศูนย์ แต่ศูนย์ก็มาก่อนหนึ่งไง ปิมเป็นที่หนึ่งของพลอย ส่วนกันก็เป็นเพื่อนลำดับที่ศูนย์ที่ขาดไม่ได้ไง ปิมเข้าใจพลอยใช่ไหม
อืมเข้าใจแล้ว แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ก่อนหน้านี้อคติกับกันอะ
ไม่เป็นไรหรอก
พลอยอยากให้ปิมลองเปิดใจดูนะ กันน่ะเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
แล้วก็เป็นเพื่อนแค่นั้น ปิมอะสบายใจได้เลย พลอยมันให้ปิมเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว สุขสันต์วันเกิดนะ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ชอบอ่ะ โทษพลอยมันเลย
อ้าว
ขอบคุณมากนะกัน ของขวัญจะเป็นอะไรอ่ะฉันก็ชอบหมดแหละ
อืมสุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน เดี๋ยววันนี้ฉันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเอง
ขอบคุณมากนะ เออกัน เนี่ยเพื่อนสนิทฉันเอง ชื่อสาย
ใช่นี่กันเพื่อนเราโสดเหมือนแกเลยนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันค่ะ
ช่วงนี้อากาศหนาว แต่ถ้าสองคนนี้ได้นั่งข้างกันน่ะ ก็อาจจะทำให้อุ่นขึ้นก็ได้นะ